ทุกคนมาพร้อมกันแล้วใช่ไหม คือมีเรื่องจริงอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเรา เป็นน้อยหน่า เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอะ ตัดชับตัดชับเลยเราโดดอยู่อะเจี๊ยบ สักหมัดไหม เพื่อนๆคือว่าเรามีอะไรจะบอกเว้ยคือตัวตนที่แท้จริงของเราอะจริงๆแล้วเราอะ เป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ข้าคือแวมไพร์เหนือแวมไพร์และพวกเจ้าทุกคนต้องฟังข้า อะไรเลิกเล่น โอเคมาฟังความจริงสักทีจริงๆแล้วเราอะเป็น มาเฟียก็เพื่อนของแกมันติดหนี้ฉันแล้วมันก็เป็นคนเอาแกมาขัดดอก ว่างๆก็อย่าลืมขัดใบขัดต้นขัดกิ่งขัดก้านพรุ่งนี้ขัดห้องน้ำด้วย โอเค เอ้ยคือไม่อยากจะบอกอ่ะคือกลัวทุกคนจะตกใจอ่ะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น เป็นเงือก ยอมแลกความทรงจำกับขา แต่เมื่อใดที่ขาโดนน้ำเมื่อนั้นความทรงจำจะกลับมาเพราะขาที่กลายเป็นครีบ บึ๊บซึมบึ๊บ ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่น ฟังนะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น พระเอกขี่ม้าขาวข้ามาแล้วเจ้าหญิงของข้าอ่ะเฮือ อ่ะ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 ความจริงและความจริงคือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่คนธรรมดาเราเป็น มนุษย์หมาป่า คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนนั้นพวกเจ้าจะได้เห็นร่างจริงของเรา บะฮู มันเป็นเรื่องที่ที่เก็บมานานมากไม่เคยบอกใครว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็น โยมบาล เมื่อใดที่เจ้าหมดอายุไขข้าจะเป็นคนตัดสินกรรมของเจ้าเอง อยู่นรกเหรอ ร้อนอะ